พิมพาครับ หมอลำดังตำบลโนนธาตุครับ ต้องกราบขอบคุณ ทั้งหมอลำสำราญ พิมพานะครับซึ่งได้มาซอยในงานนี้มื้อนี้นะครับต้องกราบขอบคุณไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ในช่วงนี้ ทางท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านธวัชชัยรอบงามนายอำเภอหนองสองห้อง ได้เดินทางมาถึง อาคารหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ แล้วนะครับในช่วงนี้ก็อยากให้ท่านได้ นั่งพักผ่อนสักนิดนะครับแล้วก็จะ ขอแจ้งรายละเอียด เกี่ยวกับกำหนดการ ให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวโนนธาตุทุกท่าน ที่มาร่วมในงานโครงการ สารเสวนาสามัคคี พี่น้องคนโนนธาตุ ไม่ทอดทิ้งกัน ผมต่อเด้อ ไปอีกอันหนึ่งนิดนึงนะครับไม่ทอดทิ้งกันนะครับ วันนี้ ต้องกราบขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือ กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ เป็นอย่างดียิ่งไม่ว่าจะเป็นทางฝ่าย ของโรงเรียนทุกโรงเรียน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ชุมชนทั้งสองแห่งและก็ ทางกศน.ตำบลโนนธาตุนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณ เอาไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้ ก็แจ้งกำหนดการคร่าวๆให้ได้รับทราบนะครับเวลา 08.00 น. ถึง 8.30 น. ข้าราชการพนักงาน ผู้บริหารสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับก็จะมาลงทะเบียน ก็เสร็จสิ้นไปแล้วในช่วงเช้านะครับ เวลา 08.40 น. ถึง 09.00 น. ก็เป็นการแสดงของโรงเรียนบ้านโนนธาตุซึ่งได้แสดง เสร็จสิ้นไปแล้วแล้วก็มี หมอลำดัง จาก ตำบลโนนธาตุคือจากบ้านชาตินะครับก็มารำ ให้พ่อพี่น้อง ได้รับฟังไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ 09.10 ถึง 09.50 ก็จะเป็นพิธีเปิด โดยท่านนายอำเภอหนองสองห้องท่านธวัชชัยรอดงามนะครับ แล้วก็ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุท่านสันกัมปนาวราวันก็จะกล่าวรายงานนะครับ เวลา 10.00 ถึง 10.15 ก็จะเป็นการรับประทานอาหารบ้านนะครับ 10.15 ถึง 12.00 ก็จะเป็นกิจกรรม สานเสวนาสามัคคีพี่น้อง คนโนนธาตุไม่ทอดทิ้งกันนะครับโดยคณะ ทาง ทีมงานของทหารปืนใหญ่ร.8จากขอนแก่นนะครับก็จะมาสนุกสนาน ก็ ซึ่งเข้า เสวนากันในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นเวลา 13.00 น. ถึง 14.00 น.ก็จะเป็นกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ก็จะโดยคณะเดิมนะครับ ในช่วงนี้ ก่อนจะเข้าพิธีการ ให้ขออนุญาต แนะนำนะครับแขกผู้มีเกียรติ ซึ่งได้ เดินทาง มาร่วมในโครงการ สานเสวนาสามัคคีฉันพี่น้อง ครับในวันนี้ของตำบลโนนธาตุครับ ในช่วงนี้ ให้ ขอแนะนำแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับ ท่านแรกครับ ท่านนายอำเภอหนองสองห้องครับท่านธวัชชัยรอดงามครับ ท่านต่อไปนะครับ ท่าน รองผู้กำกับการ อำเภอหนองสองห้องนะครับ ท่าน พันโท สุรเดช
พันตำรวจโท
ท่านต่อไป ท่าน พันตำรวจโทชไหน
ช่วงวงล่า
ทั่ว ลงล่านะครับรองผู้บังคับการฝ่ายสืบสวน อำเภอหนองสองห้อง ท่านต่อไปครับ ท่าน พันตรีสมคิดฉายฉันสัสดีอำเภอหนองสองห้อง ท่านต่อไป ท่านบุญมาย่องมณีประมงอำเภอหนองสองห้อง ท่านต่อไปท่าน พานิชทาโบราณปศุสัตว์อำเภอหนองสองห้อง ท่านต่อไปท่านชาวพิรมจิตครับกำนันตำบลโนนธาตุ ท่านต่อไป กำนันตำบลหันโจดครับท่านอนงแก่นแก้วครับ ท่านต่อไปท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนธาตุท่านผู้อำนวยการสมพันธ์โพยนอก ท่านต่อไปท่านสุนทรหลีอินท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกอกโนนแต้ ท่านต่อไปท่านประทวนพรมจ้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสูงประชาสรรค์ ท่านต่อไป ท่านจรัญอินทวัฒน์วงศาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำราญ นะครับ ท่านต่อไปท่านทวีศักดิ์ชำกรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลโนนธาตุนะครับ และ ท่านต่อไปครับ ท่าน หัวหน้าชุดนะครับเป็นหัวหน้าชุดท่านผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ท่านยังไม่มานะครับท่านหัวหน้าชุดท่านร้อยโทวินัยสิริสกุลวิวัฒน์ครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารปืนใหญ่ที่8นะครับ วันนี้นะครับทีนี้
ใหญ่โสพลสิงห์
งานนี้นะครับ
ใหญ่โสพลสิงห์เทพ
จ่าย โสพลสิงห์นอกครับปลัด
สิงห์เทพสิงห์เทพ
สิงห์เทพครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสองห้องครับ และท่าน
ธีรศักดิ์บุตรโน
ธีรศักดิ์บุตรนูนะครับ เจ้านะ นักวิชาการเกษตรประจำตำบลโนนธาตุครับ งานนี้นะครับที่จะเป็นงานได้นะครับ ก็ โดยการ ทำของ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับขอแนะนำผู้ที่ อาจจะเป็นโครงการนะครับ ได้แก่ ท่านสันกัมปนาวราวันครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ ท่านบุญมาบุญเหลือครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านล้วนแก้วนอกครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ และหัวเรือใหญ่ก็คือท่านปลัด somchai uthaipradit ครับซึ่งอยู่ใกล้ๆผมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับในช่วงนี้ ก็คงได้เวลา อันสมควรแล้วนะครับ ผมให้ขอเรียนเชิญ ท่านธวัชชัยรอดงามนายอำเภอหนองสองห้อง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบเรียนเชิญท่านธวัชชัยรอดงามครับผม